สวัสดีครับ ผม Condo Man นะครับ วันนี้ผมจะพามาดูคอนโดที่เพิ่งสร้างเสร็จหมาดๆของทาง Major Development นะครับ METRIS LADPRAO นั่นเอง คอนโดนี้เนี่ยผม ตั้งตารอวันที่ตึกเสร็จเพื่อจะเข้ามาสัมผัสของจริงมากๆนะครับ เพราะว่า ตึกที่นี่สวย และที่สำคัญที่สุดคือ มองจากบ้านผมสวยสุดๆเลยครับ ที่นี่ที่ผมนั่งอยู่ ด้านหน้าโครงการ เป็น บาร์บีคิวการ์เด้นนะครับ เป็นที่ที่เป็นคอนโดใจกลางเมืองที่มีบาร์บีคิวการ์เด้น ไม่กี่ที่เท่าที่ผมเคยเห็นนะครับ ข้างหน้านี่คือถนนลาดพร้าวที่แสนจะวุ่นวาย แต่พอเข้ามาข้างในรู้สึกสงบร่มรื่นอย่างบอกไม่ถูกครับ คอนโดนี้นะครับ อยู่ต้นถนนลาดพร้าวอยู่ตรงปากซอยลาดพร้าว 8 นะครับ เดินทางจากสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินพหลโยธินมาไม่ไกลนะครับ แต่ถ้าขับรถเนี่ย มาจาก ในเมือง ก็มีทางเลือกว่าจะมาทางถนนวิภาวดี เลี้ยวขวาเข้ามาผ่านสถานีรถไฟใต้ดินพหลโยธินแล้วมากลับรถเข้ามาที่ลาดพร้าวขาเข้า หรือว่าจะเลือกมาทาง รัชดาเลี้ยวซ้ายเข้ามาที่ลาดพร้าวขาเข้าก็ได้นะครับ และที่สำคัญคือตรงนี้ มีทางลัดครับลาดพร้าวซอย 8 เนี่ยเป็นซอยที่เชื่อมต่อกับหลายๆซอยของกรุงเทพแถวนี้ครับ ทำเป็นคอนกรีตสแตมป์นะครับ ไม่ใช่เป็นแค่ถนนลาดยางหรือว่าเทปูนธรรมดา และคอนโดเมเจอร์ทั้งหลายขาดไม่ได้กับความเป็น Pet Friendly Pet Zone ครับ อยู่ที่ด้านหลังอาคาร มีถังขยะไว้สำหรับ เก็บของเสียจากคุณน้องเสร็จสรรพมีประตูเข้า มีที่ล้างนะครับ แล้วก็มีที่ให้น้องหมาวิ่งเล่นผมเคยถามแล้วผู้ที่เลี้ยงน้องหมาเขาบอกว่า ต้องมีสนามหญ้าจริงนะครับน้องหมาถึงชอบ มีที่เขามุดแล้วก็ออกด้วยนะฮะ ไม่ธรรมดาจริงๆสีอาคารของเมทิสลาดพร้าวเป็นสีเขียว earth tone โดดเด่นครับ เป็นสีที่เฉดใกล้เคียงกับตึกฝั่งตรงข้ามทำให้แถวนี้เนี่ยดูกลมกลืนลงตัว ที่จอดที่นี่เป็นแบบ auto parking นะครับ ขับรถเข้ามาแตะการ์ด แล้วก็ ขึ้นลิฟต์ครับตรงนี้จะมีหน้าจอแสดงสถานะ ลิฟต์2ตัว เข้าทางหนึ่งออกทางหนึ่งนะครับ เข้าได้ทั้งซีดานและก็ SUV EV Charger คือสิ่งที่ขาดไม่ได้แล้วสำหรับคอนโดยุคนี้สมัยนี้ ที่นี่มีการจัดโซน smoking area ไว้ด้านนอก ใครที่สูบบุหรี่ก็จะมีโซนของเขาชัดเจนนะครับ ไม่ได้ไปปะปนกับคนอื่นๆ ผมว่าดี และตรงนี้ก็ยังเป็น co-working space ที่ถ้าไม่มีคนมาสูบบุหรี่แล้วก็มานั่งชิลทำงานใต้ต้นไม้ใหญ่ได้เลยครับ คอนโดหลาย ๆ ที่นะครับ ต้นไม้ไม่ได้มีการคัดสรรคัดเลือกพืชพันธุ์ที่มาปลูกสักเท่าไหร่ แต่ที่นี่เนี่ย ผมว่าเขาเลือก ต้นไม้ที่เข้ากันได้ดีกับ landscape แล้วก็สีของอาคารรูปทรงของอาคาร ผมได้ยินเสียงนกร้องนะครับ เหมาะกับอาคารสี earth tone แล้วก็ต้นไม้สีเขียวๆที่ปลูกเต็มโครงการ เดินเข้าไปครับ ตรงนี้จะเป็นทางเข้าจากฝั่ง drop off ป้ายโครงการ METRIS LADPRAO อยู่ด้านบน จริงๆ มีที่แตะคีย์การ์ด2จุดนะครับ มีจุด ตรงด้านหน้าที่เราเห็นซึ่งมาจากตำแหน่งลิฟต์จอดรถ อันนี้จะเป็นล็อบบี้นะครับ มี หลาย ๆ อย่าง เดี๋ยวผมจะค่อย ๆ พาไปดูกัน แต่ก่อนอื่นทางซ้ายมือครับ เก๋มาก ประตูหมุนเหมือนโรงแรม 5 ดาวนะครับ เพื่อจะเข้าไปยังโซน ที่เป็นที่นั่งเล่นเป็น co-working space แล้วก็เป็นจุดรอ auto parking สมมติตอนเช้าๆตื่นลงมาแล้วก็ แตะเรียกรถแล้วก็รอที่ตรงนี้ได้ครับ อันนี้เป็นคีย์การ์ดอีกจุดหนึ่งที่บอก ครับ เมื่อผมต้องการจะมาเข้า co-working แล้วได้ผ่าน ประตูแบบหมุนแบบนี้ มันรู้สึกเท่ไงไม่รู้ครับ เข้าออกไปสู่โซนพักอาศัย ก็ต้องแตะคีย์การ์ดนะครับ เพื่อเข้ามาที่โถงลิฟต์ตรงนี้ ประตูสวยดีครับ โถงลิฟต์ double volume นะครับ แอร์เย็น เปิดเชื่อมต่อรับแสงจากภายนอก ลิฟต์มีขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็ตกแต่งด้วยความโค้งมน ชั้นส่วนกลางชั้น 24 นะครับ โถงลิฟต์ตกแต่งสวย รับวิวลาดพร้าว ทั้งเส้นนะครับ ออกจากโถงลิฟต์ก็จะมีป้ายชี้บอกทางชัดเจน ที่นี่มี Dynamic Fitness Center Swimming Pool Sauna Steam Room แล้วก็ Sky Terrace Garden ครับ มีห้องพักอาศัยที่ชั้นนี้ด้วย สิ่งแรกก็คือฟิตเนสครับ ตกแต่งโทนสีเข้มสวยถูกใจผมเลยครับ แล้วก็เชื่อมต่อไปที่สระว่ายน้ำข้างนอก มาที่จะวิ่งไปนะครับ ดูวิวเมืองไป อันนี้เห็นสวนจตุจักร ทั้งเส้น โอ้เพลินครับ ดูแลสุขภาพกันได้ทุกวัน ยกเวทไปดูวิวสวนไป เพลินครับ สระว่ายน้ำนะครับ เป็นสระแบบ Infinity Edge ที่มีกระจกที่ใสมากๆ จนวินาทีแรกที่ผมเข้ามาเนี่ยไม่เห็นว่ามีกระจกนะครับ ว้าว เป็น Infinity Edge ที่ สวยมากแล้วก็ปลอดภัยมากๆครับ รับวิว ของ ลาดพร้าว มองไปได้ถึงเซ็นทรัลลาดพร้าวตรง5แยกลาดพร้าวนะครับ เห็นรถไฟฟ้าวิ่งเข้าสถานี เห็นเซ็นทรัลลาดพร้าว เป็น rain shower 2หัว สามารถใช้ได้พร้อมกันนะครับ เพราะหลายๆคนเนี่ยคงไม่ได้มาใช้บริการสระว่ายน้ำคนเดียวอยู่แล้ว Sky Terrace Garden ตรงนี้ เป็นที่นั่งพักข้างๆสระนะครับ ให้คุณได้มาเปลี่ยนบรรยากาศชม วิวเมืองและวิวสวนสวยๆ รวมถึงสามารถจะ รอ ให้ลูกๆหรือคนที่คุณรักเล่นน้ำได้นะครับ เป็นน้ำล้น ได้ยินเสียงน้ำไหลกับเสียงธรรมชาติ แค่นี้ก็สุดฟินแล้วครับ แค่เราได้มานั่ง ตรงนี้ชมวิวแบบนี้ ก็คุ้มค่ากับเงินที่เสียไปแล้วนะครับ เป็นที่ที่ให้คุณได้เข้ามาผ่อนคลายกับธรรมชาตินะครับ แม้จะอยู่ใจกลางเมืองได้ทุกๆวัน ใกล้ MRT พหลโยธิน ห้องน้ำที่ชั้น Facility นะครับ จะมี Rain Shower แล้วก็ ฝั่งผู้ชายที่ผมเข้ามาเนี่ยเป็นห้องซาวน่าครับ เข้าได้ประมาณ2คนนะ ส่วนฝั่งผู้หญิง ขอแอบเข้าไปหน่อยนะครับ จะเป็นห้อง steam room เอ๊ะ แล้วถ้าผู้ชายอยากเล่น steam ล่ะ ก็ ผมแนะนำนะครับให้ เมื่อมินิตีเสร็จก็ สลับกันเลยตามช่วงเวลา แบบที่ญี่ปุ่นครับ ซีตี้จุดหนึ่งของ METRIS LADPRAO นะครับก็คือที่ชั้น rooftop หรือว่า R นี่เองขอบคุณครับ ก็จะมี ที่ชมวิวให้เลือกสรรเลยนะครับว่าอยากได้มุมไหน อันนี้ผมขอเข้ามาฝั่งนี้ก่อน มีที่นั่ง มองไปทางลาดพร้าวตอนปลายนะครับ นี่คือช่อง ที่สามารถจะมองท้องฟ้า ของ METRIS LADPRAO ครับ หลายคนอาจจะจินตนาการ Sky Garden Sky Rooftop ของคอนโดว่าจะต้องแดดร้อนๆ เป็นลานโล่งๆ แต่ไม่ใช่กับที่ METRIS LADPRAO นะครับ ปลูกต้นไม้เยอะ จัดเตรียมที่นั่งไว้ให้เราด้วย ที่นี่โดดเด่น ในงานสถาปัตยกรรมมากเลยครับ ถ้าใครที่ชอบ ดูงานสถาปัตยกรรมสวยๆ แนะนำให้มาเยี่ยมชมที่ METRIS LADPRAO เลย ฝั่งนี้จะเป็นฝั่ง City View มองเข้าไปในเมือง ตอนกลางคืนจะเห็นไฟสวยๆนะครับ และตรงนั้น ที่ผมให้ดู บ้านผมครับ เรามาดูกันที่ชั้น 10 นะครับ ซึ่งเป็นห้องตัวอย่าง ที่หน้าโถงลิฟต์ก็จะมีสีสันตัดกันระหว่างสีเขียวกับสีเทา และสีเทาควันบุหรี่แบบนี้ ประตูห้องซับวงกบ และตัวประตูทำมาได้ดีนะครับ ที่โถง corridor นะครับ ก็มีช่องแสง ช่องลม เปิดให้ลมพัดเข้ามานะครับ อย่างที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ แม้จะไม่ได้เห็นวิวอะไรแต่มีลมพัดเข้าหน้าครับ โปร่งโล่ง ห้องตัวอย่าง 30 ตารางเมตร one bed นะครับ โครงการขายแบบ fully fitted ให้ชุดครัวมา บานตู้มี texture ทั้งนอกทั้งในนะครับ ที่ดูดควันแบรนด์ Häfele เตาไฟฟ้าก็ Häfele เพดานห้องสูงจากพื้นถึงฝ้าคือ2.60 เมตรครับ เมื่อมองออกไปที่โซนหน้าประตูก็จะเห็นทางเข้าห้องน้ำตรงข้ามกับชุดครัว เป็นแบบบานเลื่อนนะครับ ซึ่งเป็น Double Access เชื่อมต่อกับห้องนอน ห้องน้ำมีขนาดใหญ่ถ้าเทียบกับคอนโด 30 ตารางเมตรที่อื่น มีฉากกั้นอาบน้ำ แล้วก็มีโซนอาบน้ำครับ บานเลื่อนออกระเบียง ห้องนอน สามารถจะวางเตียง 6 ฟุตได้ แล้วก็จุดที่แตกต่างของคอนโด METRIS กับคอนโดอื่นคือ METRIS เลือกที่จะให้ความเป็นส่วนตัว กับในห้องนอนนะครับ จะมีหน้าต่างช่องแสงค่อนข้างจะน้อยกว่าคอนโดอื่น ตู้เสื้อผ้าของห้อง type นี้ จะวางไว้ที่ด้านหน้าทางเข้าห้องน้ำที่เข้าจากทางฝั่งห้องนอนครับ เมื่อเปิด จะก็จะเชื่อมต่อกับ living ได้ ห้องตัวอย่างที่ 2 นะครับ เป็น 2 bed 1 bath ขนาด 47 ตารางเมตร โอ้โห เปิดเข้าห้องมานะครับ จะพบกับโซน living ที่ใหญ่มาก ไม่น่าเชื่อว่านี่คือ 47 ตารางเมตร เน้นให้ความสำคัญกับพื้นที่ living ครับ ระยะดูทีวีนี่คือจุดโดดเด่นของห้องนี้เลย 3 เมตรกว่าๆนะครับ ใส่ทีวีจอใหญ่100 นิ้วยังได้ แอร์ เป่าเข้าหาตัวแต่เฉียงเฉียง มีพื้นที่สำหรับ นั่งกินข้าวได้ 4 ที่ แล้วก็จัดชุดครัวไว้ติดหน้าต่างออกระเบียงนะครับ ชุดครัวตรงนี้ก็ให้ ระเบียงมีขนาดใหญ่ มีคอมเพรสเซอร์แอร์3ตัวเป่าเข้าหาตัว ชั้น 10 ห้องตัวอย่างห้องนี้หันหน้าออกทางถนนลาดพร้าว ดูวิวสีเขียวเพลินตา พ่อนั่งดูทีวี ลูกนั่งกินข้าวทำการบ้าน นี่มันใช่นะครับ เข้าสู่ พื้นที่สำหรับห้องนอนกันแล้ว ห้องแรกที่เจอก็คือห้องนอนเล็ก ทางโครงการตกแต่งห้องนี้ด้วยการวางเตียง3 ฟุตครึ่งไว้ อย่างที่บอกว่า ไซส์หน้าต่างในห้องนอนของที่นี่จะค่อนข้างเน้น private นะครับ เล็ก เรียวยาว ก็แล้วแต่คนชอบครับ สามารถจะวางเตียง 5 ฟุตได้นะ แต่ถ้า 6 ฟุตเนี่ย ผมก็ว่าน่าจะได้นะครับ แต่อาจจะเสียพื้นที่ของตู้เสื้อผ้าไปหน่อย ออกจากห้องนอนเล็กก็จะมีห้องน้ำที่ใช้รวมกันอยู่ด้านนอกนะครับ ไม่สามารถจะเชื่อมต่อจากทางห้องนอนของใคร Master Bedroom สามารถจะไว้เตียง 6 ฟุตได้ วิวสวยๆ เขียวๆ แล้วก็ มองออกไปทางฝั่งหน้าห้อง มุมมองเมื่อเดินออกจากห้องนอนมายังโซน living ครับ ห้องตัวอย่างสุดท้ายนะครับ เป็น 2 bed 1 bath ขนาด 47 ตารางเมตรเช่นเดียวกัน แต่ว่าแปลนห้องเนี่ย จะทำออกมาแตกต่างจากห้องเมื่อกี้นะครับ พื้นที่ living ใหญ่เหมือนกัน ครัวจะอยู่ด้านหน้าห้องที่กว้างขวาง สามารถจะไว้ โต๊ะกินข้าว ด้านหน้าห้องได้เลยนะครับ ผมชอบห้องนี้รู้สึกโปร่งโล่ง ระเบียง จะเป็นมุมเฉียง แล้วตรงนี้ก็จะเป็นโซน ห้องนอนครับ ระยะดูทีวีโอเคนะครับ 2 เมตรกว่าๆวางตู้วางทีวี หรือแม้กระทั่งจะ build shelf วางของ ก็ไม่ได้เกะกะนะครับ ด้วยความกว้างของหน้าห้อง แล้ว ระเบียงอันนี้มุมเฉียงครับ ให้ดูระเบียงมุมเฉียง สำหรับคนที่ไม่ได้ใช้พื้นที่ระเบียงมากนักนะครับ เนื่องจากตึกนี้รูปทรง จะมีการดีไซน์ที่แปลก ระเบียงมุมเฉียงเนี่ยก็เก๋ดี มองออกไปเป็นวิวสีเขียวๆของบ้านข้างๆ มองไปยังฝั่งห้าแยกลาดพร้าว สวยเลยครับ เข้าไปด้านในโซนพักอาศัยนะครับ จะเจอห้องน้ำก่อน เป็นห้องน้ำมุมเฉียง ถ้าใครสังเกต ถัดจากห้องน้ำนะครับ ก็จะเป็นห้องนอน master ทางเข้าห้องก็จะมีตู้เสื้อผ้าตั้งอยู่ แล้วก็ไฮไลท์ของห้องครับ ห้อง master มุมเฉียง ได้หน้าต่าง 2 บาน สามารถจะวางเตียง 6 ฟุตได้ ผนังเฉียงเฉียง เท่ครับ แล้วก็ห้องนอนเล็กครับ เป็นโครงการวางเตียง 3 ฟุตครึ่ง มีหน้าต่างบานเล็กๆมาให้บานหนึ่ง
ค่ะสำหรับโครงการ METRIS LADPRAO นะคะ 1 ห้องนอนค่ะ มีโปรโมชั่นอยู่ที่ 3,880,000 บาทค่ะ ห้องขนาด 30 ตารางเมตรนะคะ 2 ห้องนอนนะคะ ราคาจะอยู่ที่ 6.5 ล้านบาทค่ะ เป็นห้องขนาด 47 ตารางเมตรค่ะ โครงการ METRIS นะคะ จะเป็นโครงการ Pet Friendly ค่ะ สไตล์โครงการนะคะ จะเป็นแบบ Mid Century ค่ะเรโทรแล้วก็เป็น modern นะคะ หากท่านที่สนใจสามารถเข้ามาเยี่ยมชมโครงการได้ตลอดเวลาทำการเลยนะคะ ค่ะ หากสนใจนะคะ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ข้างล่างได้เลยค่ะ
และที่นี่ก็คือโครงการ METRIS LADPRAO จาก Meje Development นะครับ สวยเท่ มีสไตล์ อยู่ใจกลางลาดพร้าว ผู้ที่สนใจ ติดต่อฝ่ายขายได้ที่ 02 116 1111 ขอบคุณมากครับ
It was 4 in the morning, and I said that the rain was pouring. But then I realized that you're knocking on my door. Oh, when I asked you why you came, you said clearly with my name that I would like to ask you out.